วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิเชียรพิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง ได้มอบชุดตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงทองหลาง เพื่อใช้ในการดำเนินงาน ตามโครงการรณรงค์ คัดกรองโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โดยมุ่งหวังให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับการตรวจสุขภาพ และประเมินความเสี่ยงอย่างทั่วถึง กิจกรรมในครั้งนี้ครอบคลุมประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ หนึ่ง สอง และ สาม โดยมีการตรวจวัดความดันโลหิต ระดับน้ำตาลในเลือด รวมถึงให้คำแนะนำด้านการดูแลสุขภาพ เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างยั่งยืน